ยกเลิกข้อความในไลน์ไม่ได้สาเหตุเกิดจากอะไรไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ เพื่อนๆบางคนสงสัยนะคะ ว่าทำไมเวลาที่เราส่งข้อความในไลน์แล้วมันกดยกเลิกไม่ได้ นี่นะคะ บางทีอาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ก็ได้ค่ะ สาเหตุแรกเลยนะคะ คือบางคนที่ส่งข้อความไปแล้วยกเลิกข้อความไม่ได้ คือได้ส่งข้อความไปเกิน 24 ชั่วโมงแล้วค่ะสำหรับใครนะคะ ที่ส่งข้อความไปเกิน 24 ชั่วโมงแล้ว มันจะไม่สามารถกดยกเลิกข้อความได้ค่ะ แต่ถ้าเราส่งข้อความไปล่าสุดนะคะ มันก็จะสามารถยกเลิกข้อความได้แบบง่าย ๆเลยค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลยจ้า สาเหตุที่2นะคะ เราอาจจะส่งข้อความเข้าไปในไลน์ที่เป็นไลน์ OA ค่ะ เพราะถ้าเป็นไลน์ OA นะคะ มันจะไม่มีขึ้นข้อความให้กดยกเลิกค่ะ นี่นะคะ พอเรากดเข้าไปมันจะไม่มียกเลิกขึ้นมานะคะ การยกเลิกข้อความนะคะ ก็จะกดยกเลิกข้อความได้ในไลน์ปกติ หรือไลน์กลุ่มนะคะ ส่วน ไลน์ OA หรือ Official นะคะ ก็จะกดยกเลิกข้อความไม่ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับทริคง่ายๆในการใช้ iPhone ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ